ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ มอบถุงธารน้ำใจช่วยเหลือครอบครัวผู้ป่วยและมีความเสี่ยงสูงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานมอบถุงยางชีพจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการให้แก่นายอำเภอและผู้แทนนายอำเภอทั้ง6อำเภอเพื่อนำไปมอบให้แก่ครอบครัวยากจนและมีความเสี่ยงสูงจากการแพร่ระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการโดยมีนางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการร่วมมอบถุงธารน้ำใจช่วยเหลือครอบครัวผู้ป่วยและมีความเสี่ยงสูงจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่าสภากาชาดไทยมีพันธกิจด้านบริการทางด้านการแพทย์และสุขภาพและการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยและขณะนี้ได้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนและกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายในการดูแลผู้ป่วยที่ไม่มีอาการรุนแรงสามารถพักรักษาตัวที่บ้านหรือสถานที่เฉพาะที่ถูกจัดไว้ให้แทนการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อเป็นการดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีฐานะยากจนและมีความเสี่ยงสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการจึงมีภารกิจในการส่งเสริมและสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยจึงได้จัดทำถุงยางชีพบรรจุสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับดำรงชีพในชีวิตประจำวันจำนวน 560 ชุดซึ่งจัดสรรให้กับอำเภอเมืองสมุทรปราการจำนวน 200 ชุดสถานีกาชาดที่ 5 สว่างคณิวาสจำนวน 20 ชุดอำเภอบางบ่อจำนวน 65 ชุดอำเภอบางพลีจำนวน 100 ชุดอำเภอพระประแดงจำนวน 60 ชุดอำเภอพระสมุทรเจดีย์จำนวน 50 ชุดและอำเภอบางเสาธงจำนวน 65 ชุดโดยได้ส่งมอบผู้แทนนายอำเภอทั้ง 6 อำเภอเพื่อนำไปส่งมอบให้กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีฐานะยากจนและความเสี่ยงสูงในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการต่อไป
มีข้าวสารด้วย ค่ะ อย่าง เนี่ยยี่ห้ออย่างนี้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด